สวัสดีครับวันนี้บอนไซพรีวิวนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะมาชม บอนกระดาษด่างนะครับ ที่บ้านดงบังปราจีนบุรีดูครับ สวยมากนะครับ ดู โอ้โหสวยจริงๆ ดูดิ
เข้าใจครับ
อืม
เนี่ย ครับนี่เท่าไหร่ 5,000เท่ากันเท่านี่เท่ากันหมดครับ
นี่ราคา
เนี่ย
โอ้ครับเยอะมากนะ ข้างบน บอนกระดาษด่าง มีอีพี ดูข้างในนะครับต้นนี้สวยมาก อันนี้นะ สวยมากนะต้นนี้ อันนี้ก็สวยดูดิ
มันก็ไม่แห้งครับมันอยู่ที่การเลี้ยง
นี่ นี่ครับ
คือว่าไม้ผมอะมันแดดร้อนฝนร้อนอยู่แล้วครับตากฝนตากแดดได้หมดทุกต้น ไม่งั้นผมไม่กล้ามาวางอย่างนี้หรอกผม
ได้ไลฟ์สดไม่เห็น
ใช่ครับ
ดูอันนี้นะครับ อันนี้ เพชรเจ็ดสี อันนี้ก็เพชรเจ็ดสี ดูใบ นี่ครับนี่ก็เพชรเจ็ดสี นี่เป็นบอนกระดาษนะครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับข้างบนต้นโน้นไปแล้วนะครับต้นสวยๆลายไปแล้ว นะต้นนั้นก็ไปแล้ว อันนี้ก็มีเงินไหล สวยๆนี่นะ โอ้โหสวยมากโอเค อันนี้ก็ มาถ่ายให้ดูนะครับขับผ่าน ยังไงก็ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบ นี่ครับก็มาแวะมาถ่ายให้ชมนะครับ สวยๆทั้งนั้น โอเค ไปนะครับ